สวัสดีครับ ทักทายกันตอนเช้ามาเอาบุญจังหันวัดโพธารามเฮาครับผม บ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เอาบุญมาฝากพี่น้องครับ
เข้าพรรษาแล้ว มีอะไรกัน เลย
แป๊บเดียว ออกแล้ว เกี่ยวข้าว
คอนเทนต์ทำทำไมไม่ออก
อืม
ลงชื่อไปอยู่
<laughs>
คือบ่ขึ้น
ฮะ
คือบ่ขึ้นชื่อ
เอาคือสิบ่ขึ้น
เสนแสนโคตรมันบอกแน่ไม่มี
แม่น อ้าวทำไมจะไม่มี ก็คนอื่นเขามีกันหมด
ใส่ลงไปอยู่เสนแสนโคตรคือบ่มีว่ะ
เออ ก็ใส่ลงไปล่ะ
ยานะถวายเลยหรือยังไง
อืมก็ถวายขึ้นเลยล่ะ
ยา
ถวายเลยล่ะ
มาลูกเอายามาถวายเลยอ๋อ
เอา
แล้วมาประจำตรงนี้
ถวายแล้วคุณให้พรให้ อืม ถวายรถ
เขาพรรษา
อืม
เดี๋ยวไปวัดป่าครับ
อืม <laughs>
เอาไว้ให้ไม่ออกวัดประจำวัด เปิดเจ็บปวดเจ็บแข้งเจ็บขา
ครับประมาณนี้
เข้าไปถวายเนี่ยสองคน
ไปเลยครับ
นั่งข้างหน้าหลวงพ่อนั่นแหละ ถวายยาสามัญประจำปีเข้าพรรษา ไม่ได้มีอะไร
ครับสาธุสาธุ
ครับ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโต ทินนังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติ ระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ยัญจะโคทาขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทินังทีฆรัตตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโม จ ยังนิทัสสิโตเปตานะบูชาจกตาอุราราภารัญจะภิกขุนามนุปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาคตันติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา วันตังอาภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไปวัดป่าสิ
ครับอยู่ไปวัดป่าครับ อันนี้เดี๋ยวจะจัดให้ได้บอกไม่เป็นไรไม่สิ
เอาไว้นี่นะ
ไว้นี่บอกเดี๋ยวจัดเองก็แล้วกันนะตู้ครับ เดี๋ยวไว้ตรงไหนกัน
ครับ
แล้วแต่หลวงพ่อเนาะ
อนุโมทนาบุญนำกันครับผมพี่น้อง ทุกคนครับ พาเอาบุญมาฝากครับมื้อนี้
เดี๋ยวเขาพรรษาจะมาตรวจ
ครับ แล้วตู้มาเก็บไว้
สวัสดีครับ
ทีนี้มันเอามาฉันเจ็บอยู่